คุณยิ้มอะไรครับ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คุณทำอะไร
ดูหน้าดูหน้าผลิตดูหน้าผลิต
ไหนไหนผลิตไหนผลิต นี่นี่คนทำทรง เก็บทรงเก็บทรงเก็บทรง
เก็บทรงเก็บทรง
จริงๆ มันควรดีใจจริงๆเว้ยเพราะว่าการที่ร่างเราได้เป็นร่างหลัก หมายว่าเราสามารถทำรัฐธรรมนูญที่ดีได้
รอดูคะแนนก่อน อะไรวะมีแต่อะไรที่แบบ
คะแนนคะแนนมันชนะไปแล้ว คะแนนชนะไปแล้ว
เออ
ใช่ใจเย็นใจเย็นกูรู้
นี่ นี่ นี่ลุ้นกว่าเลือกตั้งอีกนะ ก็อันเมื่อกี้นั่นแหละอันเมื่อกี้
แรกเมื่อกี้ ของคุณพลิตสามร้อย
โอเค
เอาไม่ขายอะไรนะขาย ประธานไม่ขายอะไรนะขายหน้าสามร้อย สามร้อย
อันนี้คือคนที่